ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่า จองหองครับจองหองเขียนจอจานออางองู หอหีบออางองูร่วมกันแล้วอ่านว่าจองหองครับ จองหอง เป็นคำวิเศษ หมายถึงเย่อหยิ่งถือตัว คนถือตัวเอิ่นว่าคนจองหอง เฮ็ดโตเฮ็ดตนเฮ็ดเป็นคนธรรมดาอย่าจองหองหลาย หาที่เว้าบ่ม่วนในบอกปอบมึงว่าสิว่านะครับมึงอย่าจองหองหลายว่าซั่นประมาณนี้นะครับเป็นคนที่เย่อหยิ่งถือตัวถือตนว่าซั่นครับถือเจ้าอ่าถือยศถือศักดิ์บรรดาศักดิ์อินต่างๆนะผู้ลางคนก็โอ้เป็นคนจองหองแน่อยู่เด้ประมาณนี้นะครับภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าจองหองครับเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจากสู่พี่น้องเฮาได้หูทราบกัน